ลูกค้าเปลี่ยนจากของเดิมตัวนี้นะครับ วันนี้มาติดตั้งเป็นตัวนี้สายเบรกนะครับมีการเปลี่ยนเป็นของ RCB พร้อมกับไล่น้ำมันเบรกใหม่ใช้เป็น BREMBO สี่ พร้อมเบรกหนึบๆกันเลยนะครับเรียกได้ว่ามีมาตรฐานสุดๆไปเลยนะครับเครื่องเดียวนี่รับจบได้เลย พร้อมรออีกหนึ่งลำกับนี่เลยปั๊ม RCB ตัว เอส วัน เอฟ แอล ใหม่ล่าสุดจาก RCB นะครับนี่ปลายก้านคมๆสวยๆโลโก้เข้มๆกันแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆลูกค้าเปลี่ยนจากของเดิมตัวนี้นะครับวันนี้มาติดตั้งเป็นตัวนี้ของเดิมเนี่ยถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวนี้เลย ในส่วนของสายเบรกนะครับมีการเปลี่ยนเป็นของ RCB เช่นเดียวกันด้านหน้าใส่เป็นสีแดงนะครับพร้อมกับไล่น้ำมันเบรกใหม่ใช้เป็น BREMBO สี่ พร้อมเบรกหนึบๆกันเลยนะครับเดี๋ยว feel หลังติดตั้งเนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีครับผมหล่อจริงๆ โดยการไล่ระบบเบรกนะครับเราจะได้ด้วยระบบ vacuum นะครับก็คือจะมีการดูดนี่ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับน้ำมันเบรกเนี่ยจะถูกดูดแบบนี้นะครับไหลปื๊ดลงมานะครับทำให้ตัวลูกสูบเนี่ยไม่สึกหรอง่ายนะครับแล้วก็การไล่เนี่ยได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับลดเวลาการทำงานของช่างได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีมาตรฐานสุดๆไปเลยนะครับเครื่องเดียวนี่รับจบได้เลยอ่ะแบบนี้นะครับไม่ต้องกดปั๊มไม่เสียเวลานะเรามาไล่แค่ตอนจบเท่านั้นนะครับนี่ปลายก้านสวยๆ RCB S วัน เอฟ แอล ไปเดี๋ยวจบงานแล้วเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายของการไล่ระบบเบรกนะครับเราก็จะไล่มืออีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้ฟองอากาศหรือว่าอากาศภายในระบบน้ำมันเนี่ยออกทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นวิธีการจบงานหรือว่าปิดงานนะครับถ้าไม่มีฟองปื๊ดๆขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไล่จบไล่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะไม่มีฟองอากาศขึ้นมาครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อย RCB S วัน เอฟ แอล นะครับพร้อมกับสายถักนี่เลยเดินยาวๆกันแบบนี้นะครับอ่ะ feel บริการกด feeling นะครับนี่เดี๋ยวกดให้ดูปั๊บอันนี้คือไม่ใช่มันยวบนะคือมันนุ่มนะครับเนี่ยคือสามารถเราสามารถเลียระยะเบรกเนี่ยได้ตามที่กดเลยนะคือแบบนี้เลยนะคือมัน feel มันดีมากๆนะครับใครที่กำลังมองหาเบรกสักชุดหนึ่งที่จะสามารถใช้งานได้ดีกว่าเดิมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แบบไม่ได้อวยนะครับ happy ทุกคนใส่ไปยิ้มทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถลองเข้ามาบีบจับกันได้นะครับที่ OR6D Original ของเรามีพร้อมบริการติดตั้งและจัดส่งทั่วไทยเลยครับผม RCB S วัน เอฟ แอล ตัวโลโก้ใหม่ตัวนี้เลย